เอาละ XMAX ฟรีดาวน์วันนี้มาเร็วนะมาดูหน่อยคันนี้นะครับปี2023เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่เพียง 8,000 กว่าโล สภาพไปสวยแบบนี้ออกรถฟรีดาวน์ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่ XMAX บนร้านนี้ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาท 5 ปีอ่ะมาดูเลยชุดสีนะครับเป็นสีเทา RS เกรดพรีเมียมหล่อๆโหลดหน้า 2 นิ้ว แล้วก็จะมีล้อนะครับเป็นล้อ powder coat สีแดงยางใหม่หน้าหลังชิวลงชิวหน้าใส่ให้ครบไมล์ 8,000 กิโลเครื่องข้างเดิมทุกคันรถทำเครื่องเราไม่ซื้อเข้าอยู่แล้วดูด้านหลังนะครับคันนี้ก็ได้เป็นท่ออาคางานเพียทูคอไทเทเนียมแท้ท่อใบละ 9,500 นะครับถ้ามีรถอยู่แล้วมาแต่งร้านเราได้โช้คหลังนะครับตัวนี้ประมาณ 3,500 บาทรับประกันรั่วซึมให้ 6 เดือนเต็มเบาะปาดโครงแท้นะครับเดินได้สีเทาไปสวยอย่างนี้เลยนี่หนังใหม่ไม่เคยมีใครนั่งนะครับอ่ะสำหรับ XMAX บอกไว้ก่อนเลยว่าฟรีดาวน์สิ้นปีนี้นะครับแต่ถ้าปีหน้ายังไม่รู้มีแผนว่าสิ้นปีนี้ไฟแนนซ์จะปรับลดยอดแล้วเขาปรับลดยอดตามกลไกตลาดทุกสิ้นปีอยู่แล้วพอปีหน้ารถตกปีไปยอดจัดไฟแนนซ์อาจจะได้ไม่ถึงที่จะออกรถ0 บาทก็อาจจะต้องออกรถใช้เงินแล้ว XMAX นะครับตอนนี้ถ้ามีเก่าสุดก็คือปี 20 ปี 19 18 7ผมไม่รับซื้อนะครับรับซื้อรถปีใหม่อย่างเดียวสำหรับ Forza นะครับตัวเก่าตัวใหม่ก็มีฟรีดาวน์เช่นกันนะครับมาเลือกมาชมกันได้ร้านเราอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมติดกับศาลากลางจังหวัดปทุมนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับช่องทางติดต่อขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้เลยลูกค้าต้องการไม่ว่าจะเป็นบ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านแดงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับร้านเราน้ำไม่ท่วมนะครับเดินทางกันมาดูรถได้กันตามสะดวกเลยวันนี้ก็ชาร์จไว้กับตัวลาก่อนสวัสดีครับ